สกรูล้อหลังนะคะ สกรูล้อหลัง Mitsu FN นะคะ Fuso FN นะคะ ล้อหลังตัวนี้ข้าง ข้างซ้ายนะคะ ตีแอลข้างซ้ายข้างซ้ายขวาเหมือนกันแยกแตกต่างกันแค่เกลียวนะคะ เกลียวซ้ายเกลียวขวา โอเค เดี๋ยวเรามาวัดให้ เพื่อที่ตัวอย่างของลูกค้าจะได้เทียบกันได้นะคะ สามสิบ มิลค่ะ เกลียว หนึ่งจุดห้า นะคะ เกลียว หนึ่งจุดห้า สามสิบสอง มิล ยี่สิบสองจุดห้า มิลนะคะ จุดนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด มิล สี่สิบเอ็ด มิล ถ้าเป็นความยาวทั้งหมด ความยาวทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะคะ จุดนี้จะอยู่ที่ หก หกสิบสอง มิล ก็จุดนี้นะคะ จุดนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบหก มิลค่ะ ห้าสิบหก มิลนะคะ